สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำข้าว Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแต่งตัวตามยูทูบเบอร์ EP หนึ่ง กันจากที่เราเคยแต่งตัวตามพี่โอเนเม่ไปนะคะและขอโทษด้วยค่ะที่เมื่อวานที่ที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะคะทุกคนโอเคนะคะแล้วก็จะแต่งตัวตามใครเอ่ย พี่เอกกับพี่ฝนนะคะคู่จิ้นสุดน่ารักนะคะที่แบบ โอ้โหคือน่ารักนะคะผู้ติดตามคุณหลักแสนแล้วนะโห นำฉันไปไก่อย่างแรงเลยนะคะแล้วก็จะแต่งตัวกับตามพี่ฝนกับพี่เอกเลยนะคะทุกคน ตามพี่ฝนก่อนนะคะทุกคนพี่ฝนเขาจะใส่ชุดแบบว่า โบสีชมพูข้างในสีน้ำเงิน เราต้องหาชุดที่พี่ที่พี่ฝนใส่ก่อนนะคะพี่ฝนใส่ชุด นี้น่าจะชุดนี้นะคะ นี่นะคะข้างในเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่า ต้องใส่ข้างบนสีแล้วคือแบบว่ามันยุ่งไม่รู้จะเอาเลือกโบแบบไหนดีนะเนี่ย สวยอ่ะ มันอาจจะไม่เหมือนนะเพราะพี่เขาแต่งชุดแบบว่า โบสีชมพูอ่ะใช่หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใช่นี้เปล่ามันออกสีชมพู งงนั่นน่ะ งงสุดๆ น่าจะสีอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวเราขอไปหาหารูปพี่เขาก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้นะคะเราก็ไปทำหาหารูปมานะคะทุกคนข้างตรงนี้นะคะข้างนอกค่ะจะเป็นสีชมพูอ่ะเข้มๆนิดนึงนะคะแล้วส่วนโบนะคะจะเป็นสีฟ้าค่ะเราจะมาลุยของอะไรก่อนดี เราจะมาลุยของตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าหายากนะ น่าจะได้แล้วนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะคะ สวยนะทุกคนพี่พี่ฝน นี่ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะพี่ฝนเขาจะใส่ชุดสีแดงๆนะคะ แต่เขาไม่รู้มันแดงชุดไหนอะใช่ไหม สีนี้ได้ไหมหรือว่าแดงเสร็จนี้ เฮ้ยเหมือนเลยนะเนี่ย สวยอะสวยจัดเลย ก็เสร็จไปแล้วนะคะของพี่ฝนนะคะทุกคนเข้าไปของพี่เอกนะคะทำในเน็ตนะคะ ได้นะคะพี่เอกเขาบอกว่า ขอไปหารูปแป๊บนะทุกคน ไปหา แล้วก็ไปหารูปมาค่ะคือพี่เอกเขาจะใส่แบบนี้นะคะ คู่จิ้นสุดหวานนี่คือแบบว่าแล้วพี่เอกเขาก็จะใส่ผมสีทองทองนะคะทุกคนเป็นผมสีทองทองที่หนูไม่แน่ใจว่าธงเฉดสีไหนนะ แต่ นี่เฉดนี้ได้ไหม อาจจะมีเฉดอื่นที่คมชัดกว่านี้หรือเปล่า เฮ้ยได้ทุกคน แต่ก่อนต้องมาหาชุดก่อนนะคะชุดพี่เอกเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรซับซ้อนนะ เขาใส่สีเขียวนะคะทุกคน ขอไปหารูปได้ไหมคือจำไม่ได้แล้วเนี่ยคือมันอะไรเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยเขาจะใส่สีเขียวอ๋อจำได้จำได้ เขาจะใส่สีเขียวแต่ว่าชุดไหนไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวเขาไปหาก่อนแป๊บนึง ทำการหารูปมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าพี่เขาจะใส่สวยตรงนี้นะคะเป็นสีดำๆ โอ้ยทุกคน ตรงนี้เป็นสีดำนะแล้วตรงนี้เป็นสีเขียวนะคะทุกคนอะไรกันเนี่ย เขียวตรงนี้หรือเปล่าเขียว พี่เอกเรารู้สึกว่าเรา ทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ทุกคนได้ปะ เอ้ยได้นะ แต่ว่ามัน มันใจเหมือนเปล่าเนี่ยโอ้ยแล้วคือพี่ฝนกับพี่เอกอันไหนเหมือนกว่ากัน เอ้ยลืมไปตุ๊กตาพี่ฝน เขาจะไม่ใช่เป็นแบบนี้เขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็ดวงตาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเพิ่งเริ่มต้นเลยค่ะน่ารักแบบๆเอ้ยไม่ใช่น่าจะไปกดตรงนั้น เดี๋ยวก่อนเฮ้ยสวย ใครเหมือนกว่ากันทุกคนคอมเมนต์ได้นะ อ่าและที่สำคัญนะคะทุกคนใครอยากให้เราแต่งตัวตามยูทูบเบอร์คนไหนนะคะก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องน้ำข้าวด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย